มาครับ Fortuner 2.4V คันนี้ถูกสุดในร้านแล้วนะครับพี่ คันนี้ผมบอกเลยนะ สายบึกบึนนะฮะ สายท่องเที่ยวห้ามพลาดเลย ได้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 โคตรสวยนะฮะ เลขไมล์110,000 กิโลพี่ ราคาสด 879,000 บาทเท่านั้น ไม่รวม VAT นะ แต่ว่าถ้าผ่อนยาวๆนะพี่ 7 ปีอยู่ประมาณ 14,000 15,000 สวยๆเลย แก้มข้างแนบชิดสนิทแบบนี้ ใครอยากดูรายละเอียดตัวรถนะฮะ ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะ ผมบอกเลยนะ ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วสามารถจองออนไลน์ได้เลย เพราะผมพาดูแบบละเอียด สวยๆเลยพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่มมัลติฟังก์ชันเบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้าเบาะหนังตึงๆนะครับ ไฟท้ายสวยๆแบบนี้นะพี่นะ ถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหา Fortuner ไว้ใช้งาน คลิปนี้ห้ามพลาดนะครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจรถมือสองทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ผมปานเพชรยนต์นะครับ อยู่ในช่องรถครอบครัวมือสองเกรดเอ by ปานเพชรยนต์นะฮะผมเอาคันนี้มาให้ดูนะครับ Fortuner 2.4V สีขาวมุกแบบนี้นะครับ ได้เป็นปี 2018 นะพี่นะ คันนี้ถูกสุดในร้านนะครับ เลขไมล์เนี่ยอยู่ที่ 100,000 กับอีก 10,000 กิโลเท่านั้น ถือว่าน้อยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับที่อื่นแล้วนะฮะ ที่อื่นเนี่ยไมล์ประมาณ140,000 150,000เลยนะ Fortuner 2.4V สีขาวมุกผมบอกเลยว่าน่าใช้มากนะครับ ราคาไม่ข้าม 900,000 ฮะอยู่ที่ 879,000 บาทนะพี่ไม่รวม VAT นะคันนี้นะผ่อนอยู่ประมาณ 14,000 15,000เท่านั้นนะ พี่คนไหนสนใจนะครับ ต้องไม่พลาดคลิปนี้เลยนะฮะก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ในระหว่างที่ผมแนะนำตัวพี่ก็ดูรถรอบคันไปก่อนนะครับผมปานเพชรยนต์นะครับเป็นพนักงานขายที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ บริษัทเพชรยนต์เป็นบริษัทขายรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้นะฮะย่านมีนบุรีเลย ตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 มีรถให้เลือกมากกว่า 400 คันนะครับ มีทั้งรถตู้หน้าสั้นหน้ายาว รถกระบะ รถ PPV รถครอบครัวนะฮะ ขนาดเล็กก็มีนะครับ หรือจะเป็นเก๋งพรีเมียมนะครับ เก๋งเล็ก เก๋งใหญ่มีหมดเลย มียันเบนซ์เลยนะ ถ้าพี่คนไหนสนใจที่จะเข้ามาดูรถนะครับ ก็เข้ามาได้นะฮะ แต่ผมเชื่อว่าพี่ดูคลิปนี้จบเนี่ยพี่สามารถตัดสินใจซื้อจองออนไลน์ได้ทันทีนะ เพราะว่าผมพาดูรถแบบละเอียด แล้วก็แบบexclusive เลยนะพี่นะใครดูคลิปนี้อยู่นะครับ ถ้าเกิดว่ากำลังอยากได้ Fortuner สักคันพี่ผมแนะนำนะครับ ให้ดูให้จบนะพี่นะครับ ก็ตัวผมเองนะฮะเคยเป็นพนักงานขายป้ายแดงมาก่อนนะครับ แล้วก็ทั้งโตโยต้าทั้งอีซูเลยนะครับ เคยเป็นตัวแทน test รถนะที่ อีซูนะครับ ก็ไปทั้งนนทบุรีและปทุมธานีนะฮะของโตโยต้าผมก็ไป test ที่ทีเด็กนะพอ test รถเสร็จเนี่ยผมก็นำความรู้มาบอกต่อเพื่อนๆเซลล์เพื่อให้ไปบอกลูกค้าไปในทิศทางเดียวกันนะพี่นะแล้วก็ ทางของอีซูก็เช่นกัน ผมก็ได้นำความรู้มาบอกต่อนะครับ ในเรื่องของช่วงล่างคันนี้นะผมบอกเลยโคตรนิ่มนวลนะครับ Fortuner เนี่ยจะเหมาะกับลูกค้าที่แบบว่าแนวสปอร์ตสไตล์สปอร์ตซะมากกว่านะ จะแตกต่างจาก MU-X พี่ MU-X เนี่ยลูกค้าจะออกแนวแบบเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าลูกค้า Fortuner เนี่ยเขาจะออกแนวแบบสปอร์ตดุดันเท่ๆอย่างเงี้ยครับเสียอะไรประมาณนี้เนาะก็คร่าวๆนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตัวรถกันนะครับ ดูฝากระโปรงหน้าก่อนนะฮะตัวนี้ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มเลยนะฮะเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจน ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มฝั่งนี้เช่นกันนะพี่นะโคตรสวยผมบอกเลยนี่เห็นไหมนะครับกระจังหน้าโครเมียมไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีขนแมวใดๆ ไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวนะพี่มีไฟโปรเจคเตอร์ไฟ daytime ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันเห็นไหมไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอน้ำไฟตัดหมอกเช่นกันพี่ ดูแก้มข้างกันก่อน แก้มข้างแนบชิดสนิทแบบนี้ไม่อ้าออกนะพี่มีคิ้วซุ้มล้อสีดำให้ด้วยนะฮะล้อแม็กมีมาให้ขอบ 18 นิ้ว two-tone ปัดเงานะครับโคตรสวยเลยไม่มีรอย มีรอยนิดนึงเดี๋ยวผมเก็บงานให้นะฮะคันนี้สวยมากนะ แล้วก็หลังคา มี rack หลังคามาให้แบบ built-in ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มแน่นอนพี่นี่เห็นไหมสวยๆเดี๋ยวมาดูภายในนะครับ เปิดเข้ามานะฮะพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction นะครับ มาแบบครบๆเลย คันนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะไม่มี cruise control มาให้นะ แต่ว่าจะมี paddle shift ด้านข้างพวงมาลัยมาให้นะครับ หน้าจอนะครับสามารถสัมผัสได้เสียบใส่แผ่นซีดีได้นะฮะแอร์เป็นแอร์ออโต้มาแล้วดิจิตอลออโต้มาเกียร์เป็นเกียร์ออโต้มาพร้อมกับ manual mode นะพี่นะ ปุ่มต่างๆมีมาให้เบาะคู่หน้าไฟฟ้านะครับเบาะหนังแบบตึงๆ แบบนี้สีน้ำตาลเข้ม พี่คนไหนนะกำลังมองหาอยู่ผมว่าคันนี้โคตรน่าใช้เลยนะฮะนี่สวยๆแบบนี้พี่ เห็นไหมเบาะหนังตึงๆนะครับ ด้านท้ายเนี่ยเป็นไฟฟ้ามาให้แล้วนะ ไฟท้ายเป็น Full LED นะครับ ด้านท้ายก็เปิดไฟฟ้าง่ายๆเลยนะ ตัวนี้นะครับโคตรสวยได้เป็นสีขาวมุกเปิดง่ายๆแบบนี้ สวยมากครับเบาะก็เบาะแขวนแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมด้านหลังจะเป็นเบาะแขวนนะครับนี่เห็นไหมแขวนแบบนี้แล้วก็มันจะได้มิติในเรื่องของตัวรถที่สูงขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น MU-X เนี่ยจะแบบพับลงมิติตัวรถที่ได้เยอะขึ้นก็จะเป็นแนวขวางแนวนอนอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะใหญ่ขึ้น มันจะข้อดีมันต่างกันนะครับ ตัวนี้นะช่วงล่างดีมากเลยนะฮะนี่เห็นไหมช่วงล่างด้านหน้าผมบอกเลยเป็น double wishbone เป็นปีกนกคู่อิสระนะฮะด้านหลังเป็น multi-link คันนี้ได้เป็น four link นะครับ ที่พี่เห็นเนี่ยรถมันจะโคลงเคลงนิดนึงเนี่ยด้วยเหตุผลว่า Fortuner เขาตั้งใจทำมานะฮะให้มันดูบึกบึนนะครับ เวลาไปไหนมาไหนเนี่ยมันดูแบบแข็งแกร่งเนาะแต่ถ้าเป็นของ MU-X มันจะได้เป็นตัว five link คือ 5 ตัวนะครับ Fortuner จะได้เป็น 4 ตัวนะฮะช่วงล่างนะ Fortuner ได้ 4 ตัว แต่ถ้าเป็นMU-X จะได้ 5 ตัวมานะฮะมันจะต่างกัน Fortuner เขาจะแนวออกแนวบึกบึนนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น MU-X เขาจะออกแนวแบบว่าเรียบร้อยเรียบร้อยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ในช่วงล่างผมบอกเลยว่า Fortuner ถ้าเกิดว่าชอบความแข็งแกร่งความดุดันต้องเป็น Fortuner นะครับ เพราะว่ามันจะดูนิ่มนวลมันจะดูแบบแข็งแกร่งกว่า แต่ว่าถ้าเกิดว่าชอบความนิ่มนวลต้องไป MU-X นะพี่นะ เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันคันนี้ นะครับ เปิดเข้ามานะครับนี่ แผงปรับลดกระจกที่อยู่ด้านข้างนะฮะเบาะคู่หน้าไฟฟ้า ตัวนี้เดี๋ยวดูด้านหลังก่อนนะผมยังไม่ให้ดูเลย ด้านหลังเนี่ยเป็นแบบ one touch นะพี่นะ กดแค่นี้มันก็จะยกขึ้นให้เลยเป็น one touch นะพี่โอเค ไปนะฮะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดู เข้ามาด้านในนะครับ คันนี้เป็น push start นะพี่เปิดสตาร์ทรถนะฮะ นี่ ง่ายๆเลยเนาะ สังเกตดูเลขไมล์นะฮะอันนี้เป็น จอดิจิตอลเขาทำงานอยู่นะครับคันนี้อุณหภูมิความร้อนอยู่ในเกณฑ์ปกตินะฮะเลขไมล์100,000กับอีก 10,000กิโลนะครับรวมไปแล้วนะใช้งานน้อยมากเลยนะได้ปี 2018 เดี๋ยวผมให้ดูสคบก่อน นะฮะ นี่ Toyota Fortuner 2.4V นะครับ รถคันนี้นะราคาสด 879,000 บาทถูกที่สุดในร้านพี่นะผ่อนอยู่ประมาณ 14,000 15,000 เท่านั้นนะครับได้ปี 2018 เลขไมล์100,000กับอีก 10,000 กิโลนะฮะใช้งานได้อีกยาวๆนะครับคือลำดับของเจ้าของรถเนี่ย1คือคนใช้งานคนแรก2คือเพชรยนต์นะฮะก็รวมแล้วใช้งานแค่1คนเท่านั้นนะฮะตอนอยู่ในมือเพชรยนต์เราไม่ได้เอาออกไปใช้ที่ไหนแน่นอนนะพี่นะหน้าจอทัชสกรีนมีมาให้สามารถใส่แผ่น CD ได้ด้วยนะฮะแล้วก็แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลออโต้นะครับพี่นี่ใช้งานได้ดีปุ่ม AC อากาศหมุนเวียนภายในหรือจะให้อากาศภายนอกเข้ามานะครับหรือจะเป็นในเรื่องของไล่ฝ้านะครับนี่เห็นไหมนี่ แอร์ออกเท้าด้วยหรือออกแค่หน้าอย่างเราอย่างเดียวเนาะแล้วก็ปิด พัดลมนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับแบบขั้นบันไดมาแล้วนะพี่แม่นยำมากนะฮะเวลาใส่เกียร์เนี่ยครับตัวนี้มีมาพร้อมกับ Manual Mode Manual Mode เนี่ยผมชอบตรงนี้อย่างหนึ่งคือในเรื่องของ Paddle Shift อะพี่ Paddle Shift เนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนเกียร์แค่ปลายนิ้วใช่ไหมบวกลบพี่เห็นไหมมันจะทำงานร่วมกับ Manual Mode ถ้าพี่บวกเข้าไปเนี่ยบวก1บวก2บวก3ก็อัตราการทดเกียร์เนาะอย่างเช่นถ้าพี่ขับรถอยู่เงี้ยเหมือนถ้าพี่ขับ manual อ่ะพี่ใส่เกียร์1พอรถมันถึงรอบที่จะต้องเปลี่ยนเกียร์พี่ก็แตะนี้เพิ่มปุ๊บเป็นเกียร์2อะไรประมาณนี้เหมือน manual เลยนะครับมีปุ่ม multifunction นะครับหน้าจอสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะแล้วก็รับสายวางสายในพวงมาลัยได้เลยนะครับแล้วก็นี่ปุ่ม multifunction ตรงนี้มันจะเชื่อมต่อเชื่อมโยงกับทางหน้าจอตรงนี้เห็นไหมผมกดแล้วมันจะไปแบบนี้เนาะแต่ว่าคันนี้ไม่มี Cruise Control มาให้นะไม่เป็นไรนะครับบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบนะฮะแผงบังแดดนะครับนี่เป็นแบบ soft touch มาให้นะฮะนี่เดี๋ยวเปิดไฟก่อนนะดูมันมืดนิดนึงนะครับนี่แล้วก็มีกระจกมาให้ด้วยนะครับนี่เห็นไหมสวยมากนะ ผมว่าแม่บ้านก็ชอบเพราะว่าฝั่งนี้เขาก็มีมาให้นะครับ cool box มีมานะนี่ นะฮะ cool box เนี่ยมันจะเป็นการเก็บอุณหภูมินะพี่อย่างเช่นถ้าพี่มีเครื่องดื่มในเครื่องดื่มที่อุณหภูมิที่เย็นอยู่แล้วนะฮะแล้วพี่เอามาใส่กล่องเนี่ย กล่อง cool box เนี่ยครับ มันจะเก็บอุณหภูมิไว้ให้ แต่ถ้าเกิดว่าพี่เอาเครื่องดื่มที่ว่าไม่ได้แช่มาเลยเนี่ยมาใส่มันจะไม่เย็นนะพี่นะมันจะมีอุณหภูมิเย็นนิดนึงแหละแต่ไม่ได้แบบเย็นถึงขนาดกินแล้วอร่อย กินแล้วแบบเย็นชื่นใจนะด้านล่างมีมาแบบครบๆเลยคู่มือมีมาแบบครบๆนะพี่นะคันนี้ผมบอกเลยโคตรน่าใช้ถูกที่สุดในร้านนะครับ ไปดูเดี๋ยวผมพาไปนั่งด้านหลังกันนะ คันนี้นะมัน ด้านหลังเนี่ย Fortuner เนี่ยที่นั่งตอน3เนี่ยจะเหมาะกับเด็กๆมากกว่านะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยครับอย่างผมเนี่ยก็นั่งได้แหละแต่ได้แป๊บเดียวนะฮะนั่งได้แป๊บเดียวเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบแคบนิดนึงนะครับแล้วด้านหลังมันจะโคลงเคลงนะฮะนี่นะฮะ ดูหัวเข่า ไม่ชนนะ หัวเข่าไม่ชนนะครับ แล้วก็วิสัยทัศน์ที่มองไปด้านหน้าแบบชัดเจนมากๆนะพี่ทรงสปอร์ตทรงหรูนะครับ แล้วก็ไปได้ทั้งครอบครัว ราคาถูกสุดในร้านแล้ว Fortuner คันนี้นะครับเลขไมล์เนี่ยน้อยกว่าราคาที่แพงกว่าด้วยซ้ำนะฮะอยู่ที่ 100,000 กับอีก 10,000 กิโล ได้ปี 2018 ครับพี่ ได้เป็นสีขาวมุก สีแบบ สีขาวมุกสีฮิตเลยนะ สีที่เขาชอบใช้กันนะป้ายแดงเนี่ยเพิ่ม 12,000นะ แต่เราไม่มีเพิ่มตังค์แล้วนะพี่ ดูฝ้าเพดานด้านบนซะก่อนนะครับ ไม่มีรอยยัน ไม่มีรอยอักขระใดๆเลย ไม่มีรอยเจิมแม้แต่นิดเดียวนะครับ รถคันนี้สวยมากนะ ถ้าเกิดว่าพี่ได้ไปใช้เนี่ย ผมว่ามันคุ้มค่านะครับ ถ้าพี่จองเนี่ยพี่ต้องรีบจองแล้วนะ เพราะว่าจริงๆอ่ะเราก็มีลูกค้า walk in เข้ามาเยอะมาก บางท่านดูจากสื่อ บางท่านดูจาก ไลฟ์สดนะครับ พอเข้ามาเนี่ยเขาเดินมาดูคันนี้ดิ่งลงมาเนี่ยก็ติดจองแล้ว แต่สำหรับท่านพี่นะ ถ้าเกิดว่าดู ในคลิปนี้นะครับ แล้วจะจองดูรถไว้ก่อน 2,000 3,000 ก่อนก็ได้นะครับ พอมาดูรถตัวจริงค่อยจองเพิ่มวันจัดไฟแนนซ์ก็ได้เลยนะครับ หรือใครซื้อสดนะฮะดูรถไว้นะครับ จองไว้ 3,000 นะครับ แล้วก็ จองดูคลิปนี้จองไว้ 3,000 แล้วก็ถ้าเกิดว่าใคร มาดูรถแล้วจะรับเลยเนี่ย พี่ก็จองเพิ่มอีกหนึ่งอีก 7,000ให้มันเป็น10,000ผมจะได้ชงให้ ผมจะได้ทำความสะอาดให้เปลี่ยนพวกน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเกียร์ไม่ได้เปลี่ยนนะเปลี่ยนพวกน้ำมันเครื่องน้ำมันเคมีภัณฑ์ต่างๆนะพี่นะ ถ้าสนใจลองเข้ามาดูนะครับเบาะหนังตึงๆตรงนี้สวยมาก เนี่ยพอผมปิดไฟเนี่ยมันเลยข้างหน้ามันดูสว่างมากยิ่งขึ้นนะปุ่ม multifunction ตัวเนี้ยเสียดายไม่มี cruise control แต่ว่าใครไม่ชอบไม่เป็นไรโดยส่วนตัวผมชอบ cruise control มากกว่านะฮะเวลามันขับขี่แล้วผมชอบปวดขา ผมก็เลยแบบชอบใช้ พอใช้แล้วมันทำให้เราแค่พยุงแค่พวงมาลัยแค่นั้นเองนะครับ เห็นไหมสวยๆแบบนี้ ไปดูไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันเลยดีกว่า พอเปิดเข้ามาในเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนี่เห็นไหม ใกล้ๆเลยดูความสะอาดสะอ้านของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์คันนี้นะฮะเดินเบามากไม่สวิงเลยนะฮะแล้วก็สะอาดมากนะครับ ในเรื่องของพวกระดับเคมีภัณฑ์ต่างๆ ถ้าอยู่ในเกณฑ์ปกติเนี่ยผมจะไม่เปลี่ยนให้นะ แต่ถ้าเกิดว่ามันลดน้อยลงเนี่ยเดี๋ยวผมจะเติมให้นะครับ เรื่องของน้ำมันเครื่องก็เช่นกันนะฮะน้ำมันเครื่องนะฮะถ้าเกิดว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องเปลี่ยนผมเปลี่ยนให้เลย แบตเตอรี่เช่นกันนะครับพี่ สวยมากคันนี้ดูฝากระโปรงด้านหน้าซะก่อนรูปลักษณ์ของเขานะฮะตัวนี้เป็น รอย robot อย่างเช่นว่าเป็นเครื่องพิมพ์นะฮะแม่พิมพ์ต่างๆ แท้เดิมโรงงานเลยนะเนี่ยจุดพิมพ์จุดเม็ดอาร์คต่างๆที่ QC เขาอาร์คมานะครับสวยๆแบบนี้นะพี่นะใครสนใจรอยซีลซิลิโคนอยู่ครบนะพี่นะนี่ถ้าเอาเล็บจิ้มเข้าไปเนี่ย เป็นรอยซีลซิลิโคนนะห้ามเป็นเหล็กแข็งๆนะถ้าเหล็กแข็งๆเนี่ยทำมาแน่นอน แต่ถ้าจิ้มเข้าไปแล้วเป็นรอยเล็บมือเนี่ยใช้ได้นะครับแปลว่าไม่ได้ทำมาดูหัวน็อตฝั่งนี้นะครับนี่ เห็นไหมไม่มีขันไขขยับแน่นอนนะครับ แล้วก็หัวน็อตตรงนี้ด้วย ไม่มีรอยขันไขขยับเลยนะช่วงล่างคันนี้นิ่มนวลมากเลยนะผมบอกให้นี่ นะครับ ไม่มีนะครับ แล้วก็จุกต่างๆ อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับนี่ หัวน็อตต่างๆ ตรงหม้อพักน้ำก็อยู่ในรูปแบบปกติมากนะฮะ นี่เห็นไหมสวยมากนะคันนี้นะครับ แล้วก็หัวน็อตฝั่งนี้ เห็นไหม นะครับ แท้เดิมโรงงานนะครับ ต้องมีโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไฟนะฮะต้องเป็นของไทยโคอิโตะเท่านั้นนะ มีโลโก้อยู่ตรงนี้นะพี่นะนี่ใครสนใจนี่ตรงนี้มันจะเป็นแผ่นเพจพี่มาดูแผ่นเพจแท้เดิมโรงงานของโตโยต้ามันจะอยู่ด้านข้างนะ อยู่ด้านข้างนะครับ ถ้าเป็นของอีซูซุมันจะอยู่ตรงคานหน้านะครับใครสนใจนะ ผมบอกเลยคันนี้จองออนไลน์ได้เลยนะครับ นี่สวยๆแบบนี้แก้มข้างฝั่งนี้ก็แนบชิดสนิทเลยเห็นไหมนะฮะ rack หลังคาแบบ built-in นะครับมาเปิดเข้ามา ผมจะไม่แกะตัวกระดูกงูให้ดูนะครับ เพราะว่าตัวกระดูกงูเนี่ยถ้าแกะออกแล้วมันจะใส่ไปไม่เหมือนเดิมนะพี่นี่ เรามาดูหัวน็อตเวลารถเกิดการชนนะครับ มันชนจากภายนอก สิ่งแรกที่ต้องถอดนะครับ ก็คือประตูนะฮะดูหัวน็อตประตูละกันนะครับ ไม่มีรอยถอดออกเลยนะไม่มีรอยขันไขขยับตรงนี้เลย เห็นไหมด้านในที่ลองถ้าเกิดว่าได้จองเข้ามาแล้วขอดูรถเนี่ยค่อยมาดูก็ได้นะฮะเห็นไหม ตัวนี้แล้วก็ปุ่มแจ้งเตือนต่างๆลมยางต่างๆ ชัดเจนนะครับ นี่มีหมดเลยนะ ใครสนใจนะพี่นะ จองออนไลน์ได้เลยนะ นี่ เรียงตัวน็อตก็ยังอยู่ในเกณฑ์ปกติที่บันไดข้างมีมาแบบนี้ช่วงล่างด้านหลังนะครับ เป็น multi-link four link นะครับ ใช้งานดีนะ สวยๆเลยที่ผมบอกก่อนนะคันนี้ถ้าเกิดว่าใครได้ไปเนี่ย คุ้มนะครับ ถูกสุดในร้านนี่เห็นไหมแก้มข้างเนี่ยชิดสนิทแบบนี้ด้านหลังนะ แล้วก็ไฟท้ายแบบ Full LED สวยๆนะครับพี่เดี๋ยวมาดูตรงฝาท้ายคาดเอวเป็นโครเมียมไม่มีรอยเลย นะฮะ นี่สวยๆแบบนี้นะเปิดเข้ามานี่เห็นไหมกว้างๆอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวมาดูเนี่ยเห็นไหมจุดเชื่อมต่อต่างๆแท้เดิมโรงงานนะพี่โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับจุดเชื่อมต่อต่างๆแท้เดิมโรงงานหัวน็อตตรงฝากระโปรงไม่มีถอดนะครับไม่มีถอดโช้คเนี่ยขึ้นสุดเลยเห็นไหมฮะขึ้นสุดเลยนะสวยๆแบบนี้นะพี่ผมบอกเลยว่าต้องจัดนะฮะต้องจัดเลยแก้มข้างฝั่งนี้แนบชิดสนิทเลยนะฮะต้องจัดแล้วนะ นี่เปิดเข้ามานะครับเราดูหัวน็อตก่อน สิ่งแรกที่ต้องดูหัวน็อตแต่ถ้าพี่จะดูกระดูกงูพี่ดูได้นะแต่ผมขออนุญาตไม่แกะให้ดูนะครับผมคือจริงๆรถไม่มีชนหนักนะฮะที่เพชรยนต์คัดเกรดนะครับผมเพชรยนต์คัดเกรดรถเข้ามานะครับเพชรยนต์เนี่ยเวลาไปดูรถเนี่ยครับเขาจะคัดเกรดนะขอเป็นเกรด A เท่านั้นนะครับเพราะว่าบริษัทเพชรยนต์เนี่ยตั้งอยู่ที่บนพื้นที่ของตัวเองพี่แล้วก็ เวลา ลูกค้ามีปัญหาเนี่ยสามารถเข้ามาใช้บริการได้เลยเราไม่มีปิดหนีหายเหมือนแบรนด์อื่นๆนะเหมือนเช่นที่ปิดไปในข่าวล่าสุดก็มีปิดไปเยอะเหมือนกันนะสำหรับรถมือสองแต่เพชรยนต์ไม่ปิดนะครับอยู่ในพื้นที่ของตัวเองไม่ใช่พื้นที่เช่านะเรามีรถให้เลือกมากกว่า400คันนี่มีทั้งแคมรี่แบบนี้นะครับหรือจะเป็นพวก crossover รถครอบครัวรถกระบะนี่อันนี้เข้ามาเมื่อวานแล้วติดจองเลยนะพี่นู่น แล้วก็โคโรล่าครอสเราก็มีนะนี่มีเก๋งเล็กเก๋งใหญ่นู่นไปยันนู่นเลยนะสวยมากเยอะมากเลยนะนี่ผมให้ดูเบนซ์เราก็มี นะฮะเบนซ์เนี่ยคันนี้ก็ติดจองไปแล้ว นะเนี่ยมีเยอะมากพี่ถ้าพี่สนใจพี่เข้ามาดูได้นะครับที่บริษัทเพชรยนต์เห็นไหมครับเพชรยนต์อยู่ตรงกลางใหญ่สีแดงเลยนี่เห็นไหมใครสนใจนะโทรมาที่ 0825713369 หรือจะ add ไลน์มา PARNPI1992 นะครับก่อนจากกันไปนะครับรบกวนพี่นะขอคนละ1ไลค์แล้วกด Subscribe กดติดตามให้ผมหน่อยเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมนะครับแล้วก็ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอจบการนำเสนอคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะไปถ่ายคลิปคันไหนให้พี่ๆดูนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ